สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ Chaya trip เปิดกล้องที่อำเภอมัญจาคีรีนะคะ ก็คือจะบอกว่าณตอนนี้เนี่ยเวลาหกโมงเช้านะคะหกโมงครึ่งค่ะ คือเมื่อคืนที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะคะ มีฝนตกตั้งแต่ตีสามครึ่งแล้วค่ะทุกคนค่ะณตอนนี้หกโมงครึ่งนะคะหกโมงเช้าหกโมงครึ่ง ก็สภาพเป็นแบบนี้ค่ะกำลังจะเดินทางไปที่ตลาดสดมัญจาคีรีค่ะ เพื่อไปดูบรรยากาศตลาดเช้าตอนแรกว่าจะตื่นเช้ากว่านี้แต่ว่า ทุกคนดูบรรยากาศ ลูกเห็บไม่ตกนะอำเภอมัญจาคีรีลูกเห็บไม่ตก หลายคนบอกว่าตกสวยงามมาก ตกแบบ ทุกคนไม่เดือดร้อน แต่ไปดูตลาดสดหรือกอ <laughs> สก่อนว่าพ่อค้าแม่ค้าเป็นยังไง เนาะ ก็ยังมีลงเม็ดอยู่นะทุกคน พระออกบิณฑบาตก็ต้องกางร่มกันแล้วล่ะค่ะ เราก็บอกว่าอุณหภูมิก็จะต่ำลงอีกประมาณถึง เจ็ดถึงแปด องศาเลยนะ เมื่อวานร้อนมากร้อนมาก อันนี้กำลัง เดินทางไปที่ตลาดสดอำเภอมัญจาคีรีนะคะ รถยนต์ไฟหน้าต้องเปิดไฟวิ่งแล้วค่ะเพราะมันมืดมืดจริงๆค่ะทุกคนมืดมืดมากมืดมาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในตลาดสดกันเนาะทุกคนเนาะตอนนี้แบบอากาศ เมฆหนามากค่ะทุกคนครึ้มมาก ข้างหน้านั่นแหละค่ะ นี่บรรยากาศตอนเช้าอันนี้ถนนกลางเมืองนะคะ อันนี้ Chaya trip อยู่ที่ถนนกลางเมืองค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตลาดสดเทศบาล ตำบลมัญจาคีรีนะคะ มาดูว่าวันนี้เราเชียร์จะได้อะไรปกติแล้วเนี่ย ถ้ามาหกโมงครึ่งเนี่ยจะบอกว่าไม่เหลือแล้วเขาเก็บร้านหมดแล้ว <laughs> แต่วันนี้อากาศดี ต้องออกมาตอนนี้แหละทุกคน ทุกคนดูจากบรรยากาศนะคะ แสดงว่าวันนี้เขาเปิดตลาดช้าค่ะ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่ตีสามครึ่งอะทุกคน สภาพก็จะเก็บตลาดกันไปจะเยอะหมดแล้วเหมือนกันทุกคน เก็บตลาดเก็บไปแล้วค่ะ <laughs> เราก็นึกว่าจะมีเยอะ <laughs> เอามาใส่ ทุกคนเกลี้ยง หายไปแล้ว <laughs> หายไปแล้วค่ะ ณ ตอนนี้หกโมงครึ่งตลาดเกลี้ยงหมดแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราเอาเท่าที่ได้ ทุกคนคะขอปิดกล้องเนาะไม่กล้าแบบว่าใช้กล้องตอนที่ซื้อของทุกคนเพราะว่าฟ้าร้องหนักมากแล้วก็ฟ้าแลบด้วยค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ชาซื้อของเสร็จแล้วแล้วก็กำลังจะกลับแล้วค่ะ สรุปก็คือ ก็ฝนตกอะค่ะ ตอนนี้จะเจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศเจ็ดโมงเช้าที่อำเภอมัญจาคีรี ตอนนี้อยู่ตลาดสดอำเภอมัญจาคีรีนะที่อยู่ ติดกับอยู่ตรงข้ามกับไปรษณีย์อำเภอมัญจาคีรีนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ นี่คือจะเจ็ดโมงเช้าแต่ว่าไฟยังรถที่ขับต้องเปิดไฟ <laughs> มอเตอร์รถยนต์ยังต้องเปิดไฟอยู่นะคะ ตลาดยังมีไฟอยู่ทุกคน โอเค นี่คือฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชมนะคะ นี่คือบรรยากาศสดๆของอำเภอมัญจาคีรีวันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝนลงเม็ดแล้ว บ๊ายบาย